จุดหนึ่งที่ทำให้เกิดการจับกุมได้ในวันนี้ที่น่าสนใจก็คือบริเวณที่จับกุมคนร้ายหรือว่าผู้ต้องสงสัยได้นะครับนั่นก็คือพูลอนันต์อพาร์ตเมนต์ซึ่งเป็นที่ที่ผู้ต้องสงสัยใช้หลบซ่อนตัวอยู่ย่านสถาบันการศึกษา แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นย่านสถาบันการศึกษานะครับกลับพบว่าที่นี่ไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่านมากนัก แถมคนที่อยู่ที่นี้ยังบอกด้วยนะครับว่าไม่เคยเห็นผู้ต้องสงสัยมาก่อน เราจะไปตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพรกิจประกอบกันเลยครับ
จากการสำรวจอพาร์ตเมนต์ที่ผู้ต้องสงสัยก่อเหตุวางระเบิดแยกราชประสงค์เข้าพักเมื่อช่วงบ่ายที่มีการตรวจค้นนะคะ ตั้งอยู่ที่บริเวณปากซอยเชื่อมสัมพันธ์ สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งฝั่งตรงกันข้าม อยู่ตรงกันข้ามกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะคะ และจากการสอบถามผู้ที่เช่าพักอยู่ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่คนที่พักอยู่ที่นี่จะเป็นนักศึกษาแล้วก็คนทำงานค่ะ โดยเขาบอกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่เคยพบความผิดปกติใด ๆ หรือมีชาวต่างชาติเข้ามาพักอาศัยที่นี่นะคะ จนกระทั่งวันนี้ค่ะ ที่เข้ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจค้น จึงพบว่ามีผู้ต้องสงสัยเข้ามาพักในอพาร์ตเมนต์ของพวกเขานะคะ และในขณะนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ก็ยังอยู่ในพื้นที่นะคะ ตรวจค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งทำให้ผู้ผู้ที่เช่าพักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ยังไม่สามารถที่จะกลับเข้าห้องพักของตัวเองได้นะคะ อย่างคุณพี่สองท่านนี้นะคะ ก็ยืนรอมาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วค่ะ พี่คะที่ผ่านมาพบความผิดปกติยังไงบ้างคะ
ก็คือแค่เขามารอแต่เช้าแล้วตำรวจอะแล้วก็พอตอนตกเย็นเขาก็ขึ้นไปค้นเลย
ค่ะ ที่ผ่านมานี้ไม่เคยเห็นชาวต่างชาติ หรือว่าผู้ต้องสงสัยเข้ามาเพ่นพ่านในอพาร์ตเมนต์เลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยครับไม่เคยมีส่วนมากเป็นนักศึกษากับคนทำงานธรรมดาครับ ครับผมแล้วก็ชาวต่างชาติก็ไม่เคยเห็นมีนะครับ
ค่ะ แล้วระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีแค่คีย์การ์ดแจกให้ตามห้องอะครับคือว่าใครจะเข้าประตูทางเข้าคือว่ามีสองฝั่งไงครับ
ค่ะ
ก็จะมีคีย์การ์ดของของใครของมัน ครับผม
เจ้าหน้าที่รปภมีไหมคะ
ไม่มีครับ มีแค่คีย์การ์ดอย่างเดียวที่ว่าปลอดภัย
ค่ะ และอันนี้ก็เป็นคำบอกเล่าของคนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ และจากการเข้าตรวจค้นในวันนี้นะคะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าขณะนี้ได้ผู้ต้องหาแล้วหนึ่งคนนะคะ ซึ่งมีการแจ้งข้อกล่าวหาในเบื้องต้นไปแล้วว่ามีระเบิดในครอบครองนะคะ ซึ่งจะมีการสอบสวนในขั้นตอนต่อไปค่ะ